ครับผมเวลาก็ล่วงเลยไป2 ชั่วโมงได้แล้วเด้อครับ ประมาณนั้น ก็ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าได้หยังไปแน่แล้ว ก็นี่แหละครับ บ่ทันได้เชื่อมบ่ทันได้เจาะรูหยังอยู่เด้อครับ อันนี้วางทาบไว้คร่าวๆก่อนครับ อันนี้ส่วนนี้ก็จะเป็นเหล็กฉากครับเหล็กฉากหนาเท่าใดน้อเดี๋ยว ลืมครับ เหล็กฉาก หนา3ครับเหล็กฉากหนา3หนากะประมาณ6มิลครับ อันนี้เป็นเหล็กล่าง เหล็กล่างกับ หนา3คือกันครับเหล็กล่างกับหนา3 นิ้ว นี่ครับอันนี้เหล็กเป็นตัวคานหน้า กะ หลักๆกะตอนนี้ใส่2เหล็กนี่อยู่ ก็จะเหลือ มาเฮ็ดโครงสร้างหม่องใส่เบาะแล้วก็อันใส่ หม่องเหยียบหม่องพักเท้าครับ แล้วก็บังโคลน เดี๋ยวค่อยเฮ็ดครับตอนนี้ก็คร่าวๆก็ได้โครงสร้างหลักก่อนครับวางคาน วางไอ้ แชสซีไว้ก่อน คานหน้าก็ยังบ่แน่ใจเด้อครับว่ามันสิพอดีบ่ คร่าวๆไว้ก่อนครับบ่เคยเฮ็ดคือกันครับ เดาๆไปก่อน เดี๋ยว <coughs> คันคืบหน้าจั่งใดก็เดี๋ยวสิมา อัปเดตอีกทีหนึ่งเด้อครับ ก็จั่งใดก็ อย่าลืม ติดตามไปทุก EP นะครับก็ ค่อยๆเฮ็ดไปพร้อมกันละครับเพราะว่า FarmerBoy ก็เฮ็ดบ่เป็นคือกัน ก็นี่ละครับ ของ <laughs> โดยรวมครับก็ค่อนข้างจะเละเทะครับ ก็ จักเฮ็ดหยังแหน่ครับ ค่อยๆไล่เฮ็ดไปแล้วครับ ก็ตั้งพวงมาลัยขึ้นแหน่ ว่าสิเฮ็ดหม่องใส่เบาะแหน่แต่ว่ามันก็ต้องรอไปซื้ออะไหล่ซื้อน็อตนะครับ ก็เลยเฮ็ดคร่าวๆไปก่อน ก็ คนเดียวครับได้ส่ำนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วครับ ก็เดี๋ยวมาติดตามเบิ่งไปพร้อมๆกันเด้อครับ